เมียพี่ไม่มาไม่ต้องห่วง วันนี้เต็มที่เลยหุ้ยชอบ มีอย่างนี้จะเอาอย่างนั้นมีอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้เมื่อกี้บอกแดกมังแล้วมันจะมาเอาไก่ทำไมอ่ะ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านบาร์บีคิวต้องบอกว่าวันนี้เป็นร้านบาร์บีคิวแบบไหนเชฟพอรู้ไหม
เป็นน่าจะเป็นลักษณะแบบ hanger ครับ
Hanger BBQ วันนี้เมียไม่มาแต่มีสาวมาแทน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นใครเป็นไหนอ่ะ
ฟิลวินเนอร์ค่ะ
แล้วก็ก้อยวินเนอร์ค่ะ
โอ้โหมันลานมันใหญ่ไง
ครับ
ก็เลยหาคนมาช่วยแดกหน่อยเพราะดูเชฟจัดปลามาแต่ละอันดิวันนี้มีปลาอะไรบ้างครับ
อ๋อครับผม โอ้มีหลายอย่างเลยครับมีทั้งกระพงแดงกระพงขาวปลาเก๋าปลาสากปลาช่อนทะเลครับ
โอ้โหคือต้องบอกว่า Hanger BBQ เนี่ยมันคือการทำอาหารแบบ slow cook ในสไตล์ของประเทศยุโรปแล้วก็อเมริกันอันนี้จะไปขายไม้เท่าไหร่ครับเชฟครับ
ขอดูรสชาติก่อนแล้วกันครับ
ไม่ไอรสชาติไม่เท่าไหร่แต่ว่าเมื่อไหร่มันจะสุกครับ
ครับ <laughs>
ใช้วิธีนี้เมื่อไหร่มันจะสุกฮะ
สุกครับสุกแต่ว่า
มันเป็นการทำ slow cook
slow cook ใช่ ครับ
slow cook ดียังไงอ่ะบอกคุณผู้ชมหน่อย
slow cook เนี่ยมันทำให้ตัวของอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาพวกเนี้ยมันจะไม่หดเกร็งตัวจนเกินไปทำให้ texture ที่ได้น่ะจะค่อนข้างมีความนิ่ม
เอาอย่างงี้เดี๋ยวเราทำไปคุยไปแล้วกัน
ครับ
นะตอนนี้อ้าวเฮ้ย ยกปลาดิเดี๋ยวนะฮะก็ยกได้คนละตัวยกดิ
พี่หนูยกปลาเหรอ
ยกอ้าวแล้วมาเพื่ออะไรจะแดกอย่างเดียวเลยเหรอ
อ้าวมันน่ากินอู้
โอ้ย
อ้าว
ตัวใหญ่มาก
ไหวไหมไหวไหมลองยกดิยกดิไหวไหม
เอาตัวเล็กเถอะ
นี่ค่ะ
อย่าหันตูดให้กล้องสิ
อ้าว
หายใจก็พอทั้งตูดอ่ะ
นี่ค่ะ
น่ะเป็นไงใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เอาตัวเล็กแล้วกันนะคะ
นี่เอาไปแขวนไปแขวนนี่คือการทำแบบ hanger
โอ้มันจะสุกไหมอะ
แขวนตรงไหนแขวนตรงไหนแขวนไปเลยเอาใกล้ๆไฟนั่นแหละ
มือสด
แล้วก็นั่งดูมันจนกว่าจะสุกแล้วค่อยแดก
อ๋อ
โอ้โห
อ่ะที่เหลือมาเชฟเราคนละตัวนี่ของผมตัวใหญ่หน่อยผมแข็งแรงมาก
ง่ายมากเลยค่ะ
อันนี้ปลาอะไรอะคะ
อันนี้ปลาช่อนทะเลครับ โอ้ยนี่ดูดิฮะ
สุกตอนไหน
เอาใกล้ๆเลย
ตัวเบลิ่มเลยแล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งอ่ะหนูยกสิ ไม่ไหวก็ไม่ต้องอวดเก่งไปนั่งเฉยๆไป ไม่ไหวก็บอกแล้วไม่ไหวค่ะตอนแหลหน่อยนึง
อ่ะก็อยากจะยกอะอยากจะรู้ว่ามันหนักไหม
อ๋อเอาสิเอาสิอ่ะ
มันหนัก
ไหวไหมล่ะ
ไม่ไหวค่ะ
ทียกอย่างอื่นทำไมยกไหวอ่ะไหวไหม
อย่างอื่นมันเบากว่านี้
แล้วอะไรอ่ะ
ปลานั่นแหละ
เอาปลาแหละ วันนี้เมียไม่อยู่โอ้ยล่าเริงล่าเริง
ลาเริง
โอ้โห หนักนะ
ไม่ธรรมดาครับ
หนักฮะคือต้องบอกว่ามันเป็น มันเป็นวิธีการแบบ slow cook จริงๆซึ่งมันต้องใช้ไฟซึ่งเราก็ต้องเติมไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องดูมันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะนี่วันนี้เราก็มีฟืนใส่ลงไปคิดว่าตัวไหนจะสุกก่อน
ว่า
ตัวนี้
นี่ใช่ไหมเพราะมัน
ตัวนี้ใช่
ใช่
อยู่ใกล้ใช่ไหม
มันอยู่ใกล้ไฟอันบน
แล้วอย่างเงี้ยจะสุกไหมคิดว่าจะสุกไหม
สุก
สุกค่ะ
สุกเหรอมันไม่มีความร้อนมาเลยนะน่ะ
สุกค่ะ
แต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่
เพราะว่านี่มันเป็นส่วนที่สุกง่ายไง
อ๋อแต่ก็ มี แต่มันไม่ได้
เป็นละอุละอุ
แบบ โอ้โหกูว่ามืดอะวันนี้มีมืดอะมันเป็นวิธีการแบบ slow cook ไง
ค่ะ
ไม่เร็ววิธีนี้แต่ถามว่าวิธีนี้มันจะอร่อยกว่าไหมเชฟ
มันจะได้กลิ่นของ smoke ด้วยครับ
กลิ่นของฟืนกลิ่นของถ่านที่มันออกมามันจะค่อยๆลมทำให้
ใช่
ลมปลา
เนื้อปลาค่อยๆสุกค่อยๆสุกโอ้โหเคยเห็นไหมวิธีการแบบนี้
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยค่ะ ครั้งแรกเลยอะ
มีที่นี่ที่เดียวแหละเพราะว่าไม่มีใครบ้าขนาดนี้แล้ว
แล้วมันจะสุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ก็น่าจะได้แดกพรุ่งนี้อ่ะเท่าที่ดูแต่ว่าตอนนี้เริ่มที่จะเห็นแววไหมเชฟเห็นแววบ้างไหมฮะ
เห็นความหวังความหวัง
ครับผม
ฮะ
มานิดๆแล้วครับมานิดๆแล้ว
ไม่นิดแล้ว
ครับ
เห็นระหว่างนี้เราก็มาคุยกับน้องเขาดีกว่าเป็นใครมาจากไหนบอกคนดูหน่อยคุณผู้ชมหน่อย
ค่ะชื่อฟิลนะคะอยู่ที่ Winner Music นะคะเป็นพิธีกรให้กับทางบริษัท Winner ค่ะ
เป็นพิธีกรเหรอ
ค่ะ
พิธีกรเกี่ยวกับอะไร
ก็ รับทำรายการหมดทุกรายการแหละค่ะ
เหรอแล้วน้องก้อยนี่เป็นใครคะ
เป็นนักร้องค่ายวินเนอร์มิวสิกค่ะใช่
นักร้องร้องว่าไงคะไหนร้องสิ
โอ๊ย
เฮ้ย น้องก้อยนี่เคยเห็นออกรายการกิ๊กดูสงครามเพลง
โอ๊ย ใช่แล้วค่ะ
เป็นเงาเสียงใครคะ
เงาเสียงพี่จ้าค่ะ
จ๊ะ
จ้าอาสยาม
เหรอ
ผมได้ยินปาบอกว่าอยากฟังเพลงคันหูครับ
คันหูอ่ะ
โอ้โห
ไหนขอเงาเสียง
เอาเพลงนี้เลยเหรอคะพี่ งั้นเราก็ต้องมีแบบให้มันคันหูจริงใช่ไหม อันนี้คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะ มันคือเสียงคันหูนะคะ ไม่ใช่เสียงอย่างอื่นเลยนะ อย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะ โอ๊ย คันหูไม่รู้อะไรนะ
เดี๋ยว มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ มานี่แม่เสียงนี่ออกมาชัดเจนมากเลยนะฮะอ่ะร้องค่ะ
โอ๊ย คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงมันคันอยู่ข้างใน
โห
คันหูที่ไรคันลุกทุกที
ไอ้ท่อนแรกนี่มันเป็นเพลงป่ะ
ตอนแรกล่ะคะมันเป็นเสียงคันหูไงัคะ
ม นเป็นเพลงหรือมันเป็นความรู้สึกอ่ะ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
มันเป็นความรู้สึกคันหูค่ะ
เหรอโหเอาขออีกทีได้ไหมฮะ
ใช่แล้ว ฮะ เอาอีกทีเหรอคะโอ๊ยเอีย
โอ้โหโอ้ย เฮ้ยเลิกกองเหรอวะ กูไม่ไหวแล้วกูไม่รอแหละแดกปลา
ใจเย็นก่อน เรามีปลาตัวใหญ่รออยู่นะคะ
ให้เชฟเขาทำต่อไปเถอะโอ้โหคันอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ร้อนไหมคะ
ร้อนมากเลยค่ะ
ร้อนค่ะเดี๋ยวพี่ถีบตกน้ำให้ไหมคะ
วาย อย่าเลยค่ะ
มีเสื้อผ้ามาเปลี่ยนไหม
ไม่มีค่ะ
อ้าวไม่เป็นไร
เราก็จะกลับบ้านทั้งถอดเสื้อผ้าเลยค่ะ
เดี๋ยวใช้ของเมียพี่
วาย
โอ้โห
เมียพี่ไม่มาไม่ต้องห่วง วันนี้เต็มที่เลยหุ้ยชอบอันนี้ทาปลาหรือทาสีฮะรู้จักทาสีไหมคะ
หนูทาสีค่ะ คือหนูอ่ะเคยเห็นพี่เสกใน YouTube ใช่ไหม หนูคิดว่าโอ๊ยพี่คนนี้แบบหยาบคายอะไรเงี้ยแต่พอเจอตัวจริงอ่ะ
จริงใช่
ก็คือหยาบคายนั่นแหละ
หยาบคายจริงๆนั่นแหละ
อันนี้ชมกูใช่ไหมครับโอ้โหแต่ตรงนี้ร้อนร้อนมาก
ชมค่ะ
ตรงนี้ร้อนมากเลย เฮ้ยได้อยู่เชฟวิธีนี้ผมว่าแม่งเป็นวิธีที่การทำอาหารแบบปรุงแบบ slow cook เนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่ามันเป็นการทำบาร์บีคิวการทำบาร์บีคิวคือการทำกลางแจ้ง
ค่ะ
แล้วมันทำให้มันมีกิจกรรมและมันสนุกสนานแต่ถามว่าทางยุโรปอเมริกาเนี่ยเขานิยมมากเพราะว่าอากาศเขาดี
ใช่
แต่เมืองไทยเนี่ยผมว่าก็ทำได้แต่ว่าต้องไปช่วงเย็น เห็นเขาบอกว่าใครนะที่เป็นพิธีกรขายรถอะประมูลรถ
นี่ค่ะพี่ก้อย
อะไหนลองพูดเวลาขายรถเปิดประมูลอ้าวแป้ง
ค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับรถตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดราคาเปิดประมูลในราคา 100,000 บาทค่ะ ท่านใดสนใจยกมาเลยค่ะ 100,000 บาท 2,000 4,000 6,000 8,000 8,000 ค่ะ 10,000แล้วค่ะ 110,000 บาท 1 2 1 4 1 6 8แล้วค่ะ 116,000 ตอนนี้ 118,000 20,000 บาทแล้วค่ะ สู้ต่อยกมาเลยค่ะ 20,000 2 2 2 4 2 6 2 8 ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ดูคะดูคะ หายใจทางตูดป่ะคะฟืนหมดยังเติมฟืนไหม
เติมหน่อยครับ
ไป
อ้าวพี่เสกไม่ทำเหรอ
ไม่ทำทำไมอ่ะกูเป็นเจ้าของรายการ
โอเค
กูทำทำไมวะ กูใช้คนอื่นดิวะใส่ไปใส่ข้างบนด้วยข้างบนด้วย เนี่ยมันต้องคอยเติมไฟเติมฟืน แล้วก็ต้องคอยดูปลาดูอะไรนี่ผ่านไปกี่ชั่วโมงนาทีแล้วเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วนะก็ยังไม่มีวี่แววเลยอ่ะพูดตรงๆ
ไม่พี่เสกชอบหาทำอะไรที่มันลำบาก
ถ้าง่ายๆมันก็แม่งจะทำทำไมวะ ง่ายๆก็ซื้อข้าวแดกเลยสิ
นั่นสินะ
โอ้โห
โอ้โห
หมวกกระจายเลยเป็นยังไง
ลมแรงมาก
บรรยากาศ โอ้โห นี่ผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมง
ยังไม่สุกก็ยังไม่ได้กิน
เรา ถูกแล้ว
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวตบเลย
ทำไมโหดร้ายขนาดนี้
ตบได้ไหมเนี่ย ฮะเอ้าเชฟมีอะไรแดกได้บ้างครับ
ตอนนี้มีเป็นบาร์บีคิวหมูกับเนื้อครับผม
เอามาลองหน่อย
โอเค
เป็นมังสวิรัติใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวหนูเลือกกินมะเขือเทศก็ได้ค่ะ
นี่
นี่เป็นเนื้อนะครับ
โอ้โ
อ๋อนี่เป็น
เนื้อ
ห
เนื้อ
ใช่ครับ
อุ้ยร้อนไหมร้อนไหม
น่ากินมากเลยอ่ะ
ถือที่
ค่ะ
อยากกินตรงไหนอยากกินตรงไหนก่อนคะ
หนูกินได้แค่ผักอะค่ะ
อ๋อเหรอเรากินมังจริงใช่ไหม ใช่ป่ะ
<laughs> กิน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 
เรากินมังใช่ไหมไม่ปกติกินมังอยู่แล้ว
ไม่ค่ะเพิ่งมากินแก้บน
เหรอ
หนูเพิ่งกินได้3 วัน
แล้วตอนเขาบอกว่าให้มารายการเนี้ย
เขาไม่ได้บอกหนู
เขาไม่ได้บอกว่ามากินบาร์บีคิว
ใช่เขาไม่ได้บอก
ให้มากินมัง
เขาบอกว่าให้มาถ่ายรายการแค่นี้เฉยๆสั้นๆเลย
อ๋อเหรอเขาหลอกมานี่เขาเรียกว่าสับปะรด
ใช่
แล้วก็เราไปย่างไฟเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นหอม
อืม โอ้โห
อ้าว งับเข้าให้
อือหือ
หอม
หอม
แล้วก็ซอสบาร์บีคิวเนี่ยเฮ้ยมันก็ตัดกันดีนะเชฟนะนี่ก็สุกแล้วเหรอ
ครับ สุกแล้วครับ
เฮ้ย
ของหนูหมดเลยค่ะผัก
เหรอนี่ของหนูหมดเลยเหรอ
<laughs> ของหนูหมดเลย
ขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นดุ้นเลยนะคะ
ฮะ
มันยังร้อนอยู่ไหมคะ
ทำให้พี่ใส่คิดไม่ดีอีกแล้วเนี่ยพี่ก้อยอ่ะ
ไม่ร้อนแล้ว ไหนทำโชว์คนดูหน่อยว่าเวลาหนูเขมือบเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวกินทางนี้เหรอเขาไม่กินอย่างนี้เหรอคะ
กินยังไงอ่ะ
เนี่ยเขากินอย่างนี้
กินอย่างนี้ไม่กินอย่าง
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
อื่น
เดี๋ยวตรงนี้
ค่ะ
นี่อย่างอื่นเหรอ
นี่คือ หนูกลัวมันจะไม่อร่อยนะมันต้องกินตรงกลางก่อนหรือเปล่า
อ้าวโหตรงกลางนี่เขาต้องเลียก่อนไหมคะเนี่ยเลียซอสไงเพื่อได้รสชาติไงคะ
อ่ะพี่เสกสาธิตแล้วกันงั้น
เฮ้ยไม่ดีหรอกพี่ไม่เคยทำอย่างนี้
อ่ะลองชิม อ่ะ
กัดคำเล็กมากเลยอ่ะ
ปากหนูกว้างแค่นี้
แค่นี้นะ จะเอาของใหญ่โถ่เอ้ย
มันอร่อยกว่าที่แบบข้าวโพดต้มปกติเลย
เขาชิมแต่ผักกันอ่ะเขา
อันนี้มันย่างไงคะอ้าวหนูลองเนื้อเอาลองเนื้อมาอันนี้ก็เป็นเนื้อ
ชิมเนื้อ
นะ นี่อันนี้ก็เป็นของน้องชื่ออะไรนะ
น้องฟิลค่ะ
น้องฟิวเหรอ
ขอบคุณค่ะ
เอาไป หอมไหมหอมไหม
พี่ก้อยหอมเนื้อไหม
หอมหัวเราะเฮียอะไรคะ
อันไหนเนื้ออันไหนหมูอะคะพี่เสก
อ่ะ ก็นี่เนื้อนี่คือหมู
อ๋อแล้วไหนไก่อะ
มึงจะแดกไหมล่ะ มีอย่างนี้จะเอาอย่างนั้นมีอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้เมื่อกี้บอกแดกมังแล้วมึงจะมาเอาไก่ทำไมอ่ะ
ก็อยากจะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าแบบ ขอถัดไปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะวันนี้ขอกินก่อนหนึ่งมื้อ
วันนี้ขอก่อน
บอกเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทางเอาหนูเป็นไงกินเนื้อ
บอก
อ่ะหนู
ไปเป็นไงมั่ง
ลองชิมก่อนนะคะหอมซอส พี่ก้อยกินเถอะ
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
เอามังเมืองไม่แดกแม่มละ วันนี้ล่ะเมืองหลุดของแท้แล้วเฮ้ย
ค่อยกินพรุ่งนี้ได้เริ่มต้นใหม่ได้
บอกใหม่
แก้บนแก้บน อร่อยไหม
อร่อยไหม
ก็ลองไม่อร่อยดูสิ เฮ้ยไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรคนเรามันชอบไม่เหมือนกัน ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวพี่ลองมั่ง ลองนี่เลยวะ
ไม่รู้อะใจหนูจดจ่ออยู่กับปลามาก
ซอสเขาอร่อยจริง
อร่อย
บาร์บีคิวมาแล้วนี่เป็นไงครับ
อันนี้เป็น spare rib ครับ
อันนี้เนื้ออะไรคะ
ซี่โครงหมูครับผม
ซี่โครงหมู
เราจะกินไปเรื่อยๆจะรอปลาสุก
แต่กว่าจะถึงคิวปลาน่าจะอิ่มแล้วแหละ
อิ่มแล้วแหละ ต้องชิมเลย หมูใหญ่มากเลยใช้มือได้ไหมเนี่ย
ก็เนื้อแต่ละส่วน ก็มีความแตกต่างกันเรื่องรสชาตินะ
ค่ะ
ซี่โครงก็อร่อยคนละแบบ ตอนนี้ทุกคนรอปลานะครับเพราะปลาเนี่ยเป็นไฮไลท์ของเรา แต่ผมว่ายังมีบางตัวเนี่ยมันเริ่มสุกแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้แดกกันแล้ว อร่อยไหมเอาแดกไม่เลิกเลยตอนนี้มั
ถนัดแดกไงคะ
งอะไรวะ
ถนัดแดก
เชฟคะตอนนี้กำลังจะทำอะไรคะ
ครับผม ตอนนี้จะปรุงรสนิดนึงครับผม
โอ้โห
โรยผง
โดยเอาขี้เถ้านะฮะโรยเข้าไปที่ตัวปลา
ผงวิเศษผงวิเศษ
อ๋อพี่นึกว่ากระดูกผีมาโรย
อ๋อ โอ้หนูนึกว่าเด็ดป่าช้าด้วย
เออนั่นๆเอาโรยใหญ่เลยเอาโรยในไฟด้วยป่ะน่ะ
ขังแน่นอน
โรยฮะโรย
ขังขัง
อ๋อใส่ไฟด้วย
ต้องปรุงไฟด้วยครับผม
ต้องโรยไฟด้วยนะฮะ
เชฟค่ะ
ครับผม
หิวค่ะ
หิวอะไรคะ
<laughs> หิวเชฟเอาไม่ใช่หิวปลา
โอ้โหเชฟ
<laughs> ล้อเล่น
ไม่ได้แดกก็ต้องให้แดกแล้วนะ
ครับผม
<laughs>
ฮะน้องก็หิวแล้วนะครับ
อ๋อได้เลยฮะเดี๋ยวผมแล่ตัวนี้ให้ครับ
เชฟเขาก็แล่แบบนี่
โอ้โห
แล่เป็นบาร์บีคิวเลย
มืออาชีพมาก
นะนี่แล่มาจากบนเตามาให้เราแดกเลยเพราะว่า บางอย่างเนี่ยความร้อนเนี่ยมันสัมผัสไปไม่ได้เยอะเราใช้วิธี slow cook เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะค่อยๆสุกจากข้างนอกเข้าไปข้างใน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการแล่ออกมาเนี่ยแล้วก็เปิดผิวมันเนี่ยเราก็กินส่วนนั้นก่อนและเดี๋ยวส่วนข้างในเนี่ยก็จะโดนความร้อนแล้วก็จะค่อยๆสุกเข้าไปแล้วก็ค่อยๆแล่และกินไปกินไปกินไปนั่นคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของวิธีการ
ค่ะ
slow cook
ก็คือค่อยๆกิน
ค่อยๆแดกค่ะ
อ๋อ แล
อ้าวนี่ได้มาแล้วโอ้โหนี่อาจจะไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่แต่ว่ารับรองว่าผิวหนังมันเนี่ยที่โดนความร้อนนี่ร้อนเลยนะลองกินเนื้อข้างในดูที่มันเป็นอยู่ส่วนนอกแล้วกันนะยังไม่ใช่เนื้อส่วนใน
้ว ขอบคุณค่ะ
ลองดูนะฮะแล้วก็น้ำจิ้มเราก็มีซอสบาร์บีคิวกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวพี่จะลองมั่ง
อร่อยค่ะอันนี้ดีกลิ่นดีรสชาติดี
ดีไหม
ดีค่ะอันนี้ปลาอะไรคะเชฟ
นะครับ
ปลาที่กินอยู่เนี่ยค่ะ
เป็นปลากระพงครับผม
อืม
กระพงขาว
นี่ผมรอหนังแม่มเลย ดมก่อน บาร์บีคิวมันต้องหอมไหมเพราะว่าเราใช้ไฟจากฟืนแล้วก็จากถ่านเนี่ย
เห็นไหมได้อรรถรส
ก็ได้อยู่
ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้นะ
ยังไม่ดีที่สุด
<laughs> อ๋อ
อ๋อ
มันยังไม่ดีที่สุดแต่ถามว่ามันก็ได้รสชาติอีกแบบนึงอ่ะอันนี้เราเป็นการทำครั้งแรกอ่ะทดลองทำแต่ว่าพอกินไปแล้วมันก็ได้ความเป็นซอสของบาร์บีคิว แต่หลังก็สุกแน่ๆปลาช่อนทะเลได้แล้วนะครับโอ้อันนี้มาเป็นชิ้นเลยเพราะว่า
อือหือ
ตัวมันใหญ่ไงเอาแต่เนื้อใช่ไหมหนังเอาไหม
แมวหนังค่ะ
ไม่เอาหนังด้วยตอนแรกแม่งบอกมังแดกมัง
เออใช่จริงๆขอบคุณค่
ตอนนี้เลือกด้วยนะอ้าวนี่ค่ะ
ขอบคุณค่
เอาลองดูซิ
ะ
ะ
กับเจ้าปลาช่อน
อ่ะไม่เคยทานเหมือนกันนะคะปลานี้
ทะเล ปลาช่อนทะเลเนื้อมันจะหนึบหนึบหน่อย หนึบหนึบหนับหนับ
เนื้อเขาจะแน่นๆหน่อย
ใช่
อืมอร่อย
อร่อย
เนื้อแน่นมาก
อันนี้อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยกว่าปลากระพงไหม
อร่อยกว่าค่ะ
อร่อยกว่านะ
อร่อยค่ะเนื้อแน่นมากเลย
ซอสให้มั่งเนี่ย โอ้โห
ประชด
<laughs> หนูกลัวแบบว่ามันจะไม่ถึงรสชาติ
โอเค มาแล้วครับสุดท้ายเจ้าปลาสากสากกระเบือ อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นปลาทะเลนะนักตกปลาเขาชอบตกกันเนี่ยปลามันจะตัวยาวๆอย่างนี้เนี่ยอ้าวมาแล้วครับ
มาแล้ว
สุดท้ายที่เรารอคอยวันนี้ เราก็ได้เจ้าปลาสากกระเบือมากินเดี๋ยวเราจะมาลองให้สาวๆดูก่อนนี่หนังไม่แดกใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
หนังไม่เอานะคะเดี๋ยวพี่ซัดเอง
เสียสละมาก
เพราะพี่เป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง
ค่ะ
อ้าวมา
ขอบคุณค่ะ
นะคะมาเอาลองดูระหว่าง ปลากระพง ปลาช่อนทะเลกับปลาสากเราชอบอะไรมากที่สุดวันนี้
พี่ก้อยชอบอะไรอ่ะ ปลาช่อน
หนูให้คะแนนปลาช่อนทะเล
ใช่เหมือนกัน
ผมเห็นด้วยช่อนทะเลวันนี้อร่อยที่สุดแล้วก็ต้องขอบคุณเชฟโจ้นะครับเชฟใหญ่ประจำร้านข้าวแกงถนัดแดกแล้วก็น้องอะไร
น้องฟิลค่ะวินเนอร์ค่ะ
น้องฟิล จะทำอะไรเกี่ยวกับข้าวแกงถนัดแดกไหมฮะทำคลิปรีวิวร้านไหม
ยินดีค่ะ
เหรอ
ยินดีมากๆใช่ค่ะ
จะแดกฟรีใช่ไหม ดีมากพูดตรงดีเว้ยวันนี้นานกันแล้วอยู่กันนานมากตอนนี้ก็จะทุ่มหนึ่งแล้ว
ค่ะ ใช่
4 ชั่วโมงตั้งแต่ 4 โมงเย็นอ่ะสวัสดีทุกคนนะครับไปละคลิปหน้า
ใช่
สวัสดีค่
เจอกันใหม่
สวัสดีค่
บ๊ายบาย
ะ
ะ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก